การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าใหญ่แสนอุดมสมบูรณ์ มีสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข พวกเขาทำงานร่วมกัน แบ่งปันอาหารและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หนึ่งในกลุ่มสัตว์ที่สนิทกันมากที่สุดก็คือ เจ้าลิงจ๋อ เต่าน้อยทอม นกแก้วน้อยเจี๊ยบ และกระรอกแดงโรบี้ พวกเขาเป็นเพื่อนซี้ที่ไม่เคยแยกจากกัน แต่ในหมู่พวกเขากลับมีปัญหาที่ซ่อนอยู่ และปัญหานั้นก็คือการเอาเปรียบ เจ้าลิงจ๋อเป็นลิงที่ฉลาด ว่องไว และชอบเล่นมากกว่าทำงาน เวลาพวกเพื่อนช่วยกันเก็บผลไม้ สร้างรัง หรือหาอาหารสำหรับฤดูหนาว เจ้าลิงก็มักจะบอกว่า โอ๊ย ฉันปีนต้นไม้เหนื่อยแล้ว ขอพักก่อนนะ แต่เมื่อถึงเวลารับผลประโยชน์ เช่นอาหาร หรือของที่เพื่อนๆแบ่งกัน เจ้าลิงกลับเป็นตัวแรกที่วิ่งมาหยิบ นกเจี๊ยบบ่นเบาๆ กับเต่าและกระรอกว่า ทำไมลิงถึงได้เอาแต่สบายแล้วมารับของเหมือนเราทั้งที่ไม่ได้ช่วยเลยล่ะ เมื่อเวลาผ่านไป เจ้าลิงยังคงทำตัวเหมือนเดิม ชอบอ้างโน่นอ้างนี่เพื่อไม่ต้องช่วยงาน เช่น แกล้งปวดขาเวลาต้องไปเก็บมะม่วง หรือบอกว่าปวดหัวเวลาต้องหาฟืน เต่าน้อยทอมที่ใจดีและช้าๆ เริ่มพูดกับเพื่อนว่า เราควรคุยกับลิงตรงๆไหมว่าพฤติกรรมแบบนี้ทำให้พวกเราลำบากนะ โรบี้กระรอกที่เคยเงียบก็เริ่มเห็นด้วย ในวันหนึ่งพวกสัตว์กำลังช่วยกันสร้างที่เก็บเสบียงสำหรับฤดูฝนที่ใกล้จะมา แต่เจ้าลิงก็บอกว่า ฉันต้องไปเก็บผลไม้พิเศษให้พวกเธอเองนะ รอฉันกลับมาเดี๋ยวเดียว แต่เจ้าลิงกลับไปเล่นชิงช้าหน้าถ้ำแล้วก็หลับไปใต้ต้นไม้ไม่กลับมาช่วยเลยสักนิด ตอนเย็นเพื่อนๆเหนื่อยมากและไม่มีใครพูดกับเจ้าลิงเลย เจ้าลิงถามอย่างงงๆ ทำไมพวกเธอเงียบกันล่ะ เต่าตอบช้าๆ พวกเรารู้สึกว่าเธอเอาเปรียบ ลิงโกรธนิดๆ ก็ฉันเหนื่อยนี่แล้วฉันก็เอาผลไม้มาให้พวกเธอทุกครั้งนะ นกเจี๊ยบบินมาใกล้ๆแล้วพูดว่า แต่เราทุกคนก็เหนื่อยเหมือนกันนะลิง ไม่ใช่มีแค่เธอที่เหนื่อย การเป็นเพื่อนกันคือการช่วยกัน ไม่ใช่รอรับอย่างเดียว เจ้าลิงหน้าเจื่อนหน้าเจื่อน แต่ก็ยังไม่เข้าใจดีนัก ฝนเริ่มตกหนักกว่าที่คิด ลมแรงและอาหารเริ่มขาดแคลน เพื่อนๆ ทุกตัวต้องช่วยกันออกไปหาฟืน และแบ่งอาหารที่เก็บไว้ แต่เจ้าลิงไม่ได้ช่วยเก็บเสบียงไว้เลย ตอนนี้จึงไม่มีอะไรกิน และยังมาขอของเพื่อนๆ เต่ามองเจ้าลิงแล้วพูดว่า นี่แหละสิ่งที่เราพยายามเตือนเธอ ถ้าเธอช่วยกันกับพวกเรา เธอก็จะมีอาหารในตอนนี้ เจ้าลิงเงียบไปทั้งคืน มองดูเพื่อนๆ ทำงานหนักและยังแบ่งข้าวให้ตัวเองเล็กน้อย มันรู้สึกผิดมาก คืนนั้นเจ้าลิงตัดสินใจพูดกับตัวเองว่า พรุ่งนี้ฉันจะเปลี่ยนตัวเอง ฉันจะไม่เอาเปรียบเพื่อนอีกแล้ว วันรุ่งขึ้นเจ้าลิงตื่นเช้าวิ่งไปเก็บผลไม้ทั้งวัน ตัดไม้ช่วยสร้างที่เก็บอาหาร และไม่ยอมพักเลย เพื่อนๆเห็นก็ประหลาดใจ ตอนเย็นเจ้าลิงนั่งหอบเหนื่อย แต่ยิ้มให้เพื่อนๆ วันนี้ฉันเข้าใจแล้วว่า แค่ความสนุกไม่เพียงพอสำหรับมิตรภาพ ฉันขอโทษที่เคยเห็นแก่ตัว ฉันจะไม่เอาเปรียบพวกเธออีก เต่ายิ้มช้าๆ แล้วพูดว่า มิตรภาพที่แท้จริง เริ่มจากการยอมรับและให้อภัย เพื่อนๆ ทุกคนสวมกอดเจ้าลิง และหัวเราะกันอย่างมีความสุข หลังจากวันนั้นเจ้าลิงกลายเป็นเพื่อนที่ขยันขันแข็ง สนุกสนาน และใส่ใจเพื่อนจริงๆ ป่าใหญ่กลับมาสดใสอีกครั้ง ด้วยเสียงหัวเราะ เสียงพูดคุย และความอบอุ่นของมิตรภาพที่แท้จริง ข้อคิดจากนิทานการเอาเปรียบเพื่อนอาจทำให้เราได้ผลประโยชน์ในระยะสั้น แต่ในระยะยาวมันจะทำลายความสัมพันธ์ที่มีค่า